สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำกับข้าวง่ายๆ นั่นก็คือผัดพริกแกงถั่วใส่กุ้ง พร้อมบอกวิธีทำให้ถั่วฝักยาวสีสวยกรอบอร่อย ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราตั้งน้ำให้เดือดครับ จุดไฟใช้ไฟแรง พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้ ให้เรานำถั่วฝักยาวลงไปลวกนะครับ อันนี้ถั่วฝักยาวหั่นท่อน สองร้อย กรัม ก็ประมาณ หนึ่งกำมือครับ ลงไปลวกได้เลย ลวกไม่ต้องนานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีก็พอ พอครบเวลาแล้วถั่วก็เป็นสีเขียวเข้มแล้วก็ตักขึ้นครับ นำมาน็อกในน้ำเย็น นี่นะครับ น้ำเย็นที่แจ็คเตรียมไว้ ใส่แบบนี้เลย ถั่วจะกรอบและก็สีสวยครับ พอลวกถั่วเสร็จให้เราตั้งกระทะครับ จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสามช้อนโต๊ะ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมเลยครับ พอพริกแกงมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเริ่มปรุงรสได้เลย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ นมข้นจืดสามช้อนโต๊ะ ผัดให้น้ำตาลละลายครับ หืม กลิ่นหอมมากตอนนี้ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วแบบนี้ให้เราใส่กุ้งลงไปครับ วันนี้จะใช้กุ้งสิบตัวนะ ผัดให้กุ้งสุกเลย หืม กลิ่นหอม นี่ครับ พอกุ้งสุกได้แบบนี้แล้ว ให้เราใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ลงไป นี่นะครับ ถั่วสีสวยมากๆ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงสองเม็ด ใบมะกรูดฉีกสามใบ เพิ่มกลิ่นหอมครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ใบมะกรูดส่งกลิ่นออกมาครับ หืม สีสวย กลิ่นหอม นี่ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว กลิ่นหอมโชยดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดแก๊สได้เลย เป็นไงครับ หน้าตาสีสันน่าทานมากๆ สีถั่วยังสวยอยู่นะครับ ถั่วไม่เหี่ยว ยังคงความกรอบ วิธีทำก็ง่ายครับ ลองชิมถั่วก่อนเลย นี่ครับ ถั่ว ยังสวยงามอยู่นะครับ ไป อืม อร่อย รสชาติกลมกล่อมครับ หวาน เค็ม เผ็ด อร่อยมาก พอดีนะครับ รสชาติพอดี กุ้งด้วย ถั่วด้วย อีกคำครับ อืม ดีเลย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วิธีทำง่ายๆ ทำออกมาเนี่ย รสชาติอร่อยลงตัว สีสันสวยงาม ถั่วกรอบ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ